สวัสดีครับสำหรับใครนะครับที่มีปัญหาเรื่องของการใช้โปรแกรม Photoshop นะครับ ติดตั้งเวอร์ชัน CS6 นะครับปัญหาเรื่องของเคอร์เซอร์นะครับเวลาพิมพ์ จะมีปัญหาเรื่องของเคอร์เซอร์จะมาอยู่ด้านหน้านะครับเวลาพิมพ์ตัวอักษรนะครับวันนี้จะมีวิธีแก้ปัญหานะครับให้เคอร์เซอร์มาอยู่ด้านหลังนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ เรามาดูพร้อมๆกันนะครับเกี่ยวกับการแก้ไขตำแหน่งเคอร์เซอร์ ในการพิมพ์เอกสาร ตัวอักษรในโปรแกรม Photoshop CS6 นะครับเดี๋ยวผมจะเปิดโปรแกรม Photoshop CS6 ขึ้นมาก่อน เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ เปิดเอกสารนะครับเปิดไฟล์ขึ้นมา สักไฟล์หนึ่งนะครับเอาเวลาเราพิมพ์ตัวอักษรนะครับ เห็นไหมครับ เวลาเราพิมพ์นะครับปกติแล้วเคอร์เซอร์นะครับจะต้องอยู่ด้านหลังนะครับแต่ตอนนี้นะครับ เคอร์เซอร์จะมาอยู่ด้านหน้านะครับ นี่เป็นภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษนะครับ เห็นไหมครับภาษาอังกฤษก็จะมีปัญหาเหมือนกันนะครับก็คือตัวเคอร์เซอร์จะมาวางตำแหน่งด้านหน้าของตัวอักษรนะครับ การแก้ไขนะครับก็ให้ไปที่นะครับตัว T นะครับแล้วในส่วนของ สัญลักษณ์ตัวนี้นะครับให้เราคลิกไปนะครับ จะเป็นเรื่องของ character แล้วก็เรื่องของ paragraph ต่างๆนะครับให้เรามองที่ในส่วนของแท็บ paragraph นะครับ มันจะมีสัญลักษณ์อยู่นะครับตัวนี้ ตอนนี้เราสังเกตเห็นนะครับสัญลักษณ์ในการวางของเคอร์เซอร์นะครับตัวนี้นะมันจะมีลูกศรชี้อยู่นะครับ ตอนนี้ตำแหน่งของสัญลักษณ์นะครับเคอร์เซอร์จะอยู่ด้านหน้าเห็นไหมครับให้เราย้ายมาคลิกตัวแรกครับ นะครับ ตอนนี้นะครับเคอร์เซอร์จะ มาอยู่ด้านหลังตัวอักษรนะครับเดี๋ยวลองให้เรา พิมพ์เข้าไป เห็นไหมครับตอนนี้เคอร์เซอร์นะครับจะมาอยู่ด้านหลังแล้วนะครับ ก็เป็น นะครับการแก้ปัญหาที่ ง่ายมากนะครับ สำหรับเคอร์เซอร์ ในการพิมพ์ตัวอักษรตัวนี้นะครับ ลองทดสอบภาษาอังกฤษนะครับ Maxtime Channel นะครับ เห็นไหมนะครับ เป็นการวิธีการที่ไม่ยากนะครับสำหรับการแก้ปัญหาเรื่องของตำแหน่งเคอร์เซอร์นะครับ ก็ขอบคุณในการติดตามรับชมนะครับ ก็ฝาก กดติดตามนะครับ แล้วก็กดแชร์นะครับ แล้วก็ฝากคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนะครับสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณครับ